ครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคนะครับ วันนี้วันที่ 24 พฤษภาคม 2568 ท่านผู้ชมนะครับ บรรยากาศครึมๆ ครึมฟ้าครึมฝนเป็นอบอ้าวท่านผู้ชม คือฝนจะตกนะครับ พอดีคุยกับพ่อค้าลอตเตอรี่พี่น้องนะครับ ก็พ้อเพิ่นดูคือกัน ตามงานต่างๆ งานนั่นงานนี้ จะพ้อเพิ่นประจำ ลอตเตอรี่มาเบิ่งด้วยล่ะพ่อ เมื่อกี้หยิบลอตเตอรี่นำพ่อเพิ่นแล้ว เพิ่นว่างวดเมื่อกี้นี่ โอ้ คักเด้ว่าซั่น นี่ท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าเอานำพ่อเพิ่นไป 193 หา มันได้ 593 นี่ไหม ก็เลยดึงนำพ่อเพิ่นเลยล่ะ ดึงแล้วก็เลยคุยกัน คุยกัน พ่อเพิ่นว่างวดที่แล้วนี่ ของเลขพ่อเองเลยบ่
โอ้ย แม่นแล้ว
เออ เอาหันให้ FC เบิ่งในพ่อ หาพ่อหาเขาเจ้าได้หยิบลอตเตอรี่นำ
หยิบ หยิบ หยิบนะ
งวดที่แล้วได้ตัวใดพ่อ
งวดที่แล้ว 09 09 ตัวเดียว
09 ตรงตัวเดียวเลย
ตัวเดียวเลยเหรอ
โอ้ นี่แหละพี่น้อง เมื่อกี้หยิบลอตเตอรี่นำพ่อเพิ่น พ่อเพิ่นว่า เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะหยิบ เพิ่นว่ามีตัวเด็ดที่เด็ดให้ว่าซั่น จะแท้บ่พี่น้อง ลองเบิ่งได้งวดนี่ งวดที่แล้วได้ 09 ตัวเดียวติพ่อ
เก้า
ปาด นี่พี่น้องไปพ้อเพิ่นตลอดพี่น้อง สู่งานนะครับ ลอตเตอรี่พ่อเพิ่นแผงไง นะครับ ก็ได้คุยกันดู จังว่ามามื้อนี้มาพ้อกันพอดี <laughs> พ่ออันว่างวดที่แล้วเด็ดเลยบ่าวเฒ่า ตัวใดก็พ่องวดที่แล้วย้ำอีกที
09
09 ตัวเดียว
ตัวเดียวเลย
ปาด พี่น้อง ปาด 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 แต่งวดที่แล้วบ่พ้อพ่อเพิ่น เอ้ย พ้อกันเนอะ บ่พ้อ บ่พ้อเนาะ
พ่อ โอ้ พ้ออยู่นี่อยู่บ่
พ้ออยู่เนาะ ได้คุยกันอยู่นี่เนาะ ได้คุยกันกับพ่อมันอยู่ พ้อกันดู จังว่าพ่อหันว่างวดที่แล้วนี่ เป็นเลขของพ่อเองบ่พ่อ
แม่น
โอ้ เซียนคือกันตัวนี้ พี่น้อง บ่ธรรมดาเด้นี่ เพราะว่าเราไปแต่ละที่แต่ละหม่องพี่น้อง เราจะฮู้บางใดเด่นตัวใดมา แต่ว่าเราก็มีเลขเด่นของเรา พอเราว่าเป็นเลขของพ่อเอง งวดนี้เอาเดียวตัวใดได้มาตัวใด
ใส่ 4 ใส่ 41 กับ 04
พ่อหันมาพี่ ตัวใดก็พ่อ
เด่นใส่ 4 04 กับ 41 เลยงวดนี้
04 41 ถ้าตัวเดียวตัวใด
ตัวเดียวก็ใส่ 4 14 นี่ 14
14 หรือ 41
41 14 เอามันสิกลับ
กลับกัน
มันสิกลับกัน
คืองวดเมื่อกี้ 0990 นั่นบ่
แม่น
งวดนี้ 14 41
14 41
กับตัวใดอีก
กับตัวรองก็มันตัว 04
04 40 เท่านั้น
แม่น
ปาด พี่น้อง
ลองเบิ่ง ค่ามันเข้าอีกวัน
นี่บ่
แม่น
ใส่ 14 โอ้ 14 แล้วก็ 14 ของพ่อก็ขายดีเด้นี่
ยังตัวเดียว
ยังตัวเดียวเท่านั้นพ่อเพิ่นว่านี่ เพิ่นว่าธรรมดาบ่ได้นั่นดีว่าซั่น พ่อเพิ่นว่าเจ้าที่เด็ดบ่ว่าซั่น เพราะว่านี่ก็ นี่ 14 เหลือแค่ใบเดียว
41
40 ก็บ่เหลือล่ะ เห็นบ่ท่านผู้ชม 40 ก็บ่เหลือแล้ว มี เอ้ย 40 เหลืออยู่
04 บ่เหลือ
4114เหลืออยู่ตัวนี้พ่อ
คันมันปลาคันมันเป็นศูนย์มันก็สิมาอยู่นี่แต่ว่าสี่สี่สี่นี่แน่นอนเลยสี่บ่หนี
สี่บ่หนี
สี่บ่หนีเด่นใส่มันโดด
เน้นสี่เลย
เน้นสี่อย่าง
ป๊าดพี่น้อง
ตัวนี้ก็นี่สี่เลย
บ่แม่นว่าพ่อเพิ่นให้อยากให้บ่าวเฒ่าลอตเตอรี่ที่พี่น้องคุยกับเพิ่นพ่อเพิ่นว่าพ่อมีที่เด็ดได้อถ้าตัวเดียว14เจ้าแต่14นี่เดิพ่อ
แม่นเอาเลย
เอาแต่14พ่อเพิ่นว่าที่เด็ดเด้เพราะว่าคุยกันแล้วพ่อเพิ่นว่าคันบ่มา14จะเป็น41แต่ว่าบ่าวเฒ่าเจ้าแต่
มันก็ต้องกลับเลยเนาะ
นั่นนั่นบ่พ่อมันคือหลายใบแต่ละแต่ว่าก็เอาไว้ละเด้พี่น้องบ่าวเฒ่าเอาไว้แล้วล่ะจังสี่ของพ่อตัวนี้มี541 541กลับไปก็คือ5 51
สี่
หาเอามีพอดี
514 541นั่น
ที่เด็ดพี่น้อง
นั่นแล้วนั่นแล้วงวดนี้พลาดบ่เท่า
ถ้าบ่4114กะตัวใดก็พ่อ
ตัวรองก็4004
4004
คันไปเป็นศูนย์
พ่อค้าลอตเตอรี่ได้อพี่น้องเด้อนะครับงวดที่แล้ว09เอาเจเด็ดของเพิ่นบ่พี่น้องพ่อกันดูอยู่พี่น้องพ่อกับพ่อเพิ่นได้คุยกันจะมามื้อนี้มาได้พ่อเลยว่าเอ้าเด็ดอยู่เด้สั่นเลขพ่อว่าสั่นมักบ่เพิ่นว่านะครับนี่บ่าวเฒ่าเมื่อกี้หาลอตเตอรี่นำเพิ่นพี่น้องอยากได้905กับ593นี่93ก็มีหลายใบอยู่แต่ว่า593มีใบเดียวในแผงพ่อเนี่ยหยิบมาแล้ว905บ่มีพ่อว่าบ่มี705มีอยู่005ก็มี
หายังอยู่แต่ว่าเก่า
905บ่มีคนหาตัวใดหลายพ่อ
โอ้ยก็ตัวนี้
ที่ไปมานี่
เดินเดินอยู่แล้ว
94ก็คือบ่เหลือ
94
94 95
4 9 9อัน
97 98
ดัง97ดังก็
97ก็บ่มี98ก็บ่มี
97 8 97
เอ้า
9
พ่อ
8 9 9 8
เขาคือเด่นมาเก่าหลายแท้
อุ้ยมันมาอย่างไดวุ่นมา
คนหาแต่เก่าเห็นบ่
ครับ เก่าดีเด้
หมวกกับ97ตัวนี้พี่น้อง
เลข97มันเป็นเลขอีหยังดอก
คนหาดีคนมักคนนิยม
ทุก
เดี๋ยวมาเบิ่งดูพ่อของพ่อแผงพ่อหลายอยู่พี่น้องเนี่ยเอาพ่อเพิ่นมา4114นี่แหละแต่ว่าตัวเน้นนี่พี่น้องเด้อถ้าตัวบ่ถ้า1441บ่มาคือ4004เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจังจะเขียนให้นะครับพ่อค้าลอตเตอรี่พี่น้องนะครับพ่อเพิ่นฟันให้เม็ดเดียว4114ตัวรองอันนี้เป็นเลขบ่าวเฒ่าดอกพี่น้องบ่าวเฒ่าไปพ่ออยู่ไสกันนี่แหละเห็นพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ก็ซอยอุดหนุนเพิ่นพี่น้อง593 905นะครับนี่มีใบเดียว905บ่มีถามพ่อเพิ่นแล้วเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนให้พ่อเพิ่นว่า4114ได้514ก็แล้ว541กลับกันแล้วก็ตัวร่องจะเป็น40ที่พ่อ
4004นี่ล่ะ
4004
ลองกลับกดบ่กลับข้างคามันออกกลับ
ถ้าพ่อเด่นตัวใดเลขพ่องวดนี้เด่น4บ่
ใส่4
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 ใส่ 4 พี่น้อง พ่อค้าลอตเตอรี่งวดที่แล้ว 09 พ่อมา พ่อเพิ่นตัวเดียว ถ้าว่างวดนี้ตัวเดียวก็คือ 14 41
41 ตัว
เด็ดเด็ด
แต่ว่าตัวเล่น คันสิเล่นใส่ คันมักตัวใดก็เล่นใส่ 4
ใส่ 4 หาใส่ 4
หาใส่ 4
หามาใส่ 4 พี่น้องนี่ โอ้ ดีที่พ่อรถพ่อนี่ ช่วงนี้ฝนทั้งตกดีนะพ่อเนาะ หาผู้ใด <laughs> ไปนำได้ อย่าฟ้าวไปพ่อ
เพิ่นสิถามเลย
เอาคนถามหลายละบาดนี่ พ่ออย่าฟ้าว เดี๋ยวพ่ออย่าฟ้าวไป เดี๋ยวผมเขียนให้ FC เพิ่นก่อน พ่อเพิ่นขึ้นรถเตรียมจะไปแล้ว แต่ว่าก็ดีแน่พ่อเพิ่นเอาช่วงนี้ฝนตกแดดออกก็มีแนว ให้เน้นในตัว 14 หรือ 41 เดี๋ยวพ่อ
14 14
14 เดี๋ยวบ่าวเฒ่าวงกลมให้ท่านผู้ชมนะครับผม จับไปผมเนี่ยพ่อ
14 14
นะครับ
14
ท่านผู้ชม ถ้าเม็ดเดียวคือ 14 เนาะพ่อเนาะ
ครับ 14 เลย
นี่พี่น้อง พ่อมา 14 41 บ่าวเฒ่าเลขกันไว้ อันนี้ 593 เลขบ่าวเฒ่าพี่น้องนะครับ พ่อค้าลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ 1 มิถุนายน 2568 นะครับ งวดที่แล้วนี่ 09 พ่ออันว่าเม็ดเดียว แต่งวดนี้คือมีร่อง 04 พ่อ พ่ออันว่า
ทั้งขามันตัดดับนี่ยิน
โอ้
ยินเขาเฮ็ดดับว่าซั่น
51 บ่มาก็คือ 0 พ่อเพิ่นเลยว่า 14 ถ้า 1 บ่มาจะเป็น 0 แค่นี้พี่น้อง ถ้าเม็ดเดียวคือ 14 เลยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเม็ดเดียวคือ 14 41 นี่พ่อเพิ่นให้กลับไว้ซื่อ และตัวรองคือ 04 40 นี่ให้กลับไว้ซื่อ ถ้าผู้ใดบ่มักตัวกลับก็เอา 14 นะครับ ถ้าบ่มัก 14 คือ 04 เม็ดเดียวคือ 14 เม็ดเดียวไปเลยจังซี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ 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 เปลี่ยนไปเลยรถ
<laughs> อย่าลืมพี่น้อง พ่อเพิ่นอยู่ไสถามพ่อเพิ่นได้ อุดหนุนลอตเตอรี่พ่อเพิ่นนำ ถ้ามัก ถ้ามีตัวชอบพี่น้อง ถ้ามีตัวชอบเฮาก็อุดหนุนลอตเตอรี่พ่อเพิ่น แต่ 14 14 หมดแล้วเมื่อกี้เนี่ย เหลืออยู่ใบหนึ่ง 14 เหลืออยู่ใบหนึ่ง พอดีพ่อมา เอารถบ่าวเฒ่าว่าซั่น เลยถามพ่อว่าได้มาแต่ไส เพิ่นว่าเลขพ่อเอง เพิ่นว่า งวดที่แล้วพ่อเพิ่นได้ 09 งวดนี้ 14 พี่น้องพ่อค้าลอตเตอรี่นะครับผม ลองเบิ่งพี่น้องนะครับ หามักหาชอบ เลขมันคู่เดียว 14 กับ 04 ตอนพ่อเพิ่นว่ากลับนำมือซื้อ ตอนนี้เน้นคือ 14 ถ้าผู้ใดบ่มัก 1 กับ 04 แค่นั้น อันนี้เขียนตัวกลับไว้ให้นำนะครับ ลางเทื่อว่าเม็ดเดียว FC เพิ่นก็งงดิ เม็ดเดียวจังได๋คือ 14 41 อันก็คู่เดียวแล้วครับผมกลับ แต่ว่าตอนนี้ก็สองคู่พี่น้อง เพิ่นให้ลอง ถ้า 1 บ่มาคือ 0 นะ เม็ดเดียวคือ 14 นะครับ เดี๋ยว FC จะว่าบ่าวเฒ่า คือว่าเม็ดเดียวหยัง มันคือมีหลายคู่ ถ้าเม็ดเดียวคือ 14 นะพี่น้องเด้อนะครับ FC เดี๋ยวจะว่าบอกเม็ดเดียวทำไมมีหลายคู่เพิ่นว่า โตเม็ดเดียว โตเพิ่นเน้นคือ 14 พี่น้อง จังว่าเม็ดเดียว ถ้าเม็ดเดียวคือ 14 ตัวรองนี่ ถ้าบ่มัก ถ้าคิดว่าบ่มัก 10 ก็คือ 04 พ่อเพิ่นเลยว่าเขียนตัวกลับไว้ให้นำซื่อๆ 1441 นะครับ 0440 นี่ พ่อค้าลอตเตอรี่นะครับผม พ่อเพิ่นอยู่ไสก็แวะถามได้เนาะพ่อเนาะ เบิ่งลอตเตอรี่ได้พี่น้อง บ่ซื้อบ่เป็นหยังดอกลอตเตอรี่ พ่อเพิ่นว่า หามีตัวถูกใจ แผงนี่เคยถูกรางวัลใหญ่บ่พ่อ
โอ้ ได้ที่สองอยู่ดิ
รางวัลที่สองเข้าอยู่ติ
เข้า
โอ้
ได้ที่สองอยู่ดิ
รางวัลที่สองแผงพ่อเพิ่นก็เข้าอยู่ได้อท่านผู้ชมเด้อ บ่แม่นธรรมดาตัวนี้ เออ ถึงเป็นเซียนพร้อม <laughs> เอาพ่อ ขอบคุณครับผม
ครับ ครับ
พ่อจะเดินทางนี่แหละครับผม
ไป
ชีวิตพ่อค้าลอตเตอรี่ พ่อเพิ่นว่าขายไปเรื่อยๆ พ้อกันตลอด เอาพ่อ
ครับ
ขอบคุณครับพ่อ
ขอบคุณละ พ้อกันเรื่อยแล้ว
เอาลุย นี่พี่น้องเป็นยังไง อู้
โชคดี โชคดี
โชคดีพ่อ ซิ่งดี
แนวทาง
ถ้าเข้ามาพ้อกันอยู่นี่คือเก่าเด้อพ่อเด้อ 1441 มาหาผมอยู่นี่อีกงวดหน้า นี่ท่านผู้ชม อุ้ย รถซิ่งนะ บ่ธรรมดาพี่น้อง คุณพ่อเพิ่นว่างวดที่แล้ว 09 งวดนี้ 1441 เอานะครับท่านผู้ชม ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับ ขอบคุณคุณพ่อนะ พ่อค้าลอตเตอรี่พี่น้อง บ่าวเฒ่าก็จะเดินทางต่อนะครับ มืดฟ้ามัวฝนมาแล้วพี่น้องนะครับผม ถ้ามักก็อย่าลืมด้วยพี่น้องเด้อ หาลอตเตอรี่ 1441 กับ 0440 เม็ดเดียวคือ 14 นะครับ ตัวรองคือ 04 นะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ